ครับ
ครับ
ยังไง พี่ถามนิดนึงมาร่วมงานกับน้องเนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไงครับผม
ดีมากตอนแรกคิดว่าจะเป็นคนแบบไม่ได้เหมือนกันนะ แบบคิดว่าแบบแตกต่างเลยเนี่ยแต่จริงๆพอเราแบบคุยมาสักพักแล้วก็ได้รู้จักน้องสักพักอะเป็นคนที่เหมือนกันมากแล้วแบบ โอ้โหสบายใจเลยมันเป็นแบบ healthy มากๆในการที่ได้ทำงานกับน้องเลย อืม
อยากเห็นมากเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดู
ได้
นะ
แต่ เดี๋ยวเต้นอวด รอดูเลยรอดู
เมื่อกี้เพิร์ธพูดว่าไงนะก็คือ
ครับ
งานหน้าเพิร์ธไม่อยากเล่นละ
ไม่อยากเต้นไม่อยากเต้น
ไม่อยากเต้นไม่อยากเต้นก็เลย
แต่เต้นได้นะเต้นเต้นก็ได้แต่อุตส่าห์ให้กีตาร์แล้ว
เอาหน่อยน้องให้น้องฝึกหน่อย
ครับ ใช่
โอเค
อยากให้ฝึกก็มันก็สอนดิ
บ้านนี้เดี๋ยวมาได้24 ชั่วโมงเลยจ้ะ เดี๋ยวให้น้องอยู่กับแฟนคลับเดี๋ยวพี่เกรงใจ
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวอยู่ข้างล่าง
โอเค
โอเคไหม
โอเค
รักมาก
อ่า โอเคมีกีตาร์ก็คือพิงไว้เลย
เดี๋ยวช่วยเก็บนะ
โอเค
มีความสุขมากๆนะก็ขอให้มีแฟนคลับรักไปเยอะๆนะคือน้องอยากจะบอกว่าน้องน่ารักมากน้องอยู่ข้างหน้าเป็นยังไงครับข้างหลังพวกพี่ๆทุกคนในกองเนี่ยก็เอ็นดูน้องมากๆนะก็ ขอให้ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆจ้ะ
ขอบคุณครับผม
อยู่ตรงนี้เสมอจ้ะ ให้น้องอยู่นะครับ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รักมาก โอเคครับ
อ่า